ขออนุโมทนาบุญและมีทำบุญปลอดภัยด้วยนะครับต่อไปร่วมสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทท่านจะได้ผ้าคลุมลูกนิมิตหนึ่งผืนนะเป็นผ้ายันพระอรหันต์แปดทิศ
สวัสดีครับ
แต่อยู่ท่ามกลางพระคลุมลูกนิมิตจะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่ง ซึ่งเป็น
วันนี้เรามา
สัญลักษณ์แห่งพระพุทธเจ้าอยู่ท่ามกลางพร้อมพระพุทธอัครสาวกพระอรหันต์ทั้งแปดทิศมีลูกนิมิตเก้าลูกอยู่ในพระภูมิลูกนิมิตนั้นปลุกเสกนะครับ
ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดสุทธิการาม
อาจจะมีพยัญนกคุ้มพยัญนางกวักพยัญเมตตามหานิยม
อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธาน
นะรับไปก็เอาไปบูชาสักการะเอาไว้ที่เบาะที่ควรเช่นไปไว้ที่หน้ารถ
ี
นะไปไว้ที่หิ้งพระบูชาไปใส่กล่อง
นะ
อาสักการะบูชาเป็นสิริมงคลนะอาโมทนาสาธุยังมีบาทหลวงปู่โตโปรดนะครับหลวงปู่โตพายเรือมาโปรดใส่บาตรมีถวายสังฆทาน ในกรวดน้ำด้วยนะครับจะมีอมัคคนายกจะมีพิธีกรนำท่านกล่าวคำถวายอิมานิมยังพันเตหลังจากตั้งนะโมสามจบให้ครบก่อนและค่อยกล่าวคำถวาย อย่าไปพนมมือกับเขาเฉยๆนะครับต้องกล่าวคำถวายออกจากปากเราด้วย มิฉะนั้นก็แค่ได้ไปชื่นชมไปยินดีไปเป็นเพื่อนเขาเฉยๆหากว่าไม่ได้กล่าวคำถวายกับเขา อ้าวต่อแบงค์แต่งบุญพระป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์มารับวัตถุมงคลเป็นของที่ระลึก
สวัสดีครับ
นะงานปิดทองฝังลูกนิมิตนั้นจะมีของที่ระลึกงานผูกพัดตัดหวายทุกวัดนะครับ
เธอ เธอ
วัดสุนทริการามก็เหมือนกันได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกและวัตถุมงคลนะจึงได้มอบตอบแทนสินน้ำใจท่านที่มาร่วมทำบุญในครั้งนี้
ไป จุดอันนี้ก่อนป่ะ ท้าวเวสท้าวเวส สวัสดี สวัสดีวันที่สามสิบเอ็ด
ขอความดีจงได้สมใจจง
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ท่านปรารถนาสิ่งใดขอได้สมประสงค์วันนี้มาร่วมงานผูกพัดตัดหวายที่
วันนี้มาทำบุญกัน ที่วัด สุทธิวรารามคลองสิบสองอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
วัดสุนทริการามเจาะจงนะตรงมาที่
ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่ที่จะมาถึง
คลองสิบสอง นะคลองสิบสอง
ร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 
เส้นขันยักษ์องครักษ์นะรังสิตหรือจะมาทางคลองหลวงก็ตรงมาคลองคลองแปดคลองสามตรงมาเลยครับ
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สุขภาพแข็งแรง
นะ
จะเห็นมีธงคือคือสวัยบอกให้รู้ว่ามีงานบุญงานใหญ่
มาเลยครับบุญเรา
ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยไฟสว่างสวัย
ตอนนี้แดดกำลังร้อนญาติโยมก็
สาธุสาธ
ล้านค้าสามร้อยกว่าล้าน
นะทยอยุกันมาเรื่อยๆครับนะมากันเรื่อยๆ
ค้ามันเยอะมาก
เดี๋ยวแดดอ่อนก็เยอะแบบเมื่อวานนะพอ
มีของนั้น
เออ
แดดอ่อนประมาณสามโมงไปแล้วแดดมันก็จะเริ่มทยอยทยอยลงไปครับนะ จ้ะก็จะมีญาติโยมมาทำบุญกันเยอะครับนะ
ไหล
ตอนนี้ก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆนะข้างบนก็เหมือนกันข้างล่างก็เหมือนกันร้อนเหมือนกันครับนะที่นี่ยังมีที่พักร่มได้ครับนะจะอาทำบุญร่วมกันสักยี่สิบบาทนะ จะมาสามสี่คณะด้วยกันนะเอาดอกไม้ไปนะ
เอาลูกอ่ะ อ่ะ อันนี้ไป
จะเอาไปเอาธูปสีแดงนะ
นู่น
จะ
นะนู่นหนูไปใส่ตู้ทำบุญนะลูก
จะจุดที่ตะเกียงครับนะจุดที่ตะเกียงครับ อ่าจากนะ จากคณะกรรมการเขาบอกให้เอาไปคนละชุดนะเอาไปคนละชุด ไปกราบไหว้บอกเล่ากล่าวให้เที่ยงแท้ครับนะ
ใส่ดีๆสิลูก เนี่ยพับใส่ตู้เนี่ยลูกใส่ตู้
เออปัจจัยก็ใส่ตู้ลูกนะใส่ตู้เออพุทธังธรรมังเอาตังใส่ตู้
พับพับเนี่ยหนูหยอดหยอดหยอดตู้สิลูก หยอดอีกทางหนึ่งลูกหนูหยอดอีกทางหนึ่งเออ
เอออีกคนละยี่สิบบาท
พับให้มันเล็กๆลูกพับเล็กๆพับเล็กๆเออ นั่นแหละ นั่นแหละ
จากจุดที่ตะเกียงก่อนนะจากที่ตะเกียงครับนะไปโน้นในมีที่จุดกับที่ตะเกียงสองลูกนี่เองครับนะ
ไป
เฮ้ยบอกเล่ากล่าวเสร็จแล้วจะมาซื้อน้ำมันตะเกียงสักคนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้นะแสงสว่างเลยตะเกียงครับนะ จากตะเกียงสองลูกนี้ก็จะจุดไว้สว่าง จ้ะ ไม่มีการดับครับนะก็จะจุดไปเรื่อยๆตอนนี้ก็จุดตั้งแต่หกโมงเช้ามา ก็อาจจะไปถึงห้าทุ่มเศษๆหน่อยจะดับครับนะจากการจุดไปเป็นวันวันครับนะให้กับญาติโยมนะจุดธูปบูชา นะหลวงพ่อโสธร นะกาเวสพระเวสสวรรณครับนะก็ขอเรียนเชิญครับนะจากก็ขอเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้องที่ใจบุญใจกุศลที่มีแรงใจศรัทธา
สาธุ
นะก็มาทำบุญร่วมกันคนละเล็กละน้อยก็ไม่ได้กะเกณฑ์นะจากวัดก็ไม่ได้กะเกณฑ์นะตามมีพยาใส
สาธุ สาธุ
นะก็มาเที่ยวในกองบุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมันไหม้ลูก
นะ จากของวัดทิพย์สุขารามเราก็เป็นวันที่สองของงานครับนะพ่อแม่พี่น้องนะ
นะ นั่งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะเป็นวันที่สองของงานแล้วนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตกากัตตโมละเกปุตตังธนากาโม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขึ้นปีใหม่นะครับนะจะขึ้นปีใหม่
ปเพเทนังอัฏฐ
นะ จะขึ้นปีใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ถือ
ปิยาเกกายยายะเทวานัง
นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกคนละยี่สิบบาทร้อยบาทห้าสิบบาทก็ทำบุญได
ปิยะตุตังสุตวา อิปิติโสภควายมราชาในท้าวเวสสุวรรณโน
้ นะก็จะกลับไปก็มาทำบุญใส่น้ำมันตะเกียงแสงสว่างครับนะมีตะเกียงอยู่สองลูกก็ตะเกียงสมัยเก่าเลยครับนะ
มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหารา
เอาไว้พ่อแม่พี่น้องดูกัน
ชิกายักขพันตา
ครับนะ
พุทธ
เออทำบุญซื้อน้ำมันตะเกียงครับก็เทน้ำมันใส่ตะเกียงไปเลยครับหนึ่งขวดนะ
ภูริโตเวสสพุทธ พุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
จะเราทำบุญยี่สิบบาทได้ขวดเดียวสิบบาทก็ได้ขวดเดียวครับนะ
สาธุ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวและเพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุข
ใส่ตะเกียงครับ
คิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสาธุ
ก็ขอเรียนเชิญครับนะคุณหนูพี่น้องที่กำลังเดินมานะก็มาร่วมบุญกันได้ไม่กะเกณฑ์บุญนี้ ยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาททำบุญได้นะเข้ากับทางวัด
โอ้มาแล้วอีกเลยเนาะ
จ้าถ้าร้อยบาทเอาผ่านไปนะ
คนละเก่ามาเนาะ
จ้า ถ้าตามศรัทธาเอาอันนี้ไปนะอ้าวโฆษกจัดให้เลยนะ
ถ้าช่วงเย็นช่วง เอาแบบนี้ก็
ถ้าไหว้หลวงพ่อโสธรก็สีเหลืองนะ
ถ้าร้อนๆก็เปลี่ยนกันบ่อยๆสักครึ่งชั่วโมง
เอาเลือกเอารางวัลที่หนึ่งที่สองให้สองตัวสามตัวได้นะ
อะไรลูก
จ้าโมทนาสาธุสาธุนะขอให้ถูกอย่างก็สมใจนึกนะปีหน้าฟ้าใหม่ได้มาทำบุญร่วมกันปีหน้าวัดเราก็จัดงานปีแล้วไม่มีลูกนิมิตแล้วงานปีอาจจะมีอีกครับนะ
อ่ะได้หมดลูก
ก็ขอเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้อง
สาธุ
ถ้าถูกรางวัลแล้วบูชาเมื่อไหร่ก็มาได้นะจะมาแก้บนได้เลยนะถึงไม่มีงานก็มาแก้บนได้ครับนะ จากปัจจัยก็เอาใส่ตู้พุทธังธัมมังเอาตังใส่ตู้ นะ จะสร้างโบ